วงการเพลงไทยก็ได้สูญเสียศิลปินคุณภาพอย่างพี่ตุ้ย เพลย์กราวด์นะคะอย่างกระทันหัน ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเพื่อนๆศิลปินแล้วก็คนบันเทิงนะคะที่ไปร่วมไว้อาลัยให้กับพี่ตุ้ย เพลย์กราวด์เป็นครั้งสุดท้ายในพิธีฌาปนกิจศพค่ะ บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะหลังวงการเพลงต้องสูญเสียคุณตุ้ยวัชระมือกีตาร์วงเพลย์กราวด์ที่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระป๋อจนเสียชีวิตและทางครอบครัวได้นำร่างมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาสุดจิตทองสีมาสองวัดนิมมานนรดีเป็นเวลาสี่วันโดยในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาทางครอบครัวได้จัดพิธีฌาปนกิจศพตุ้ยวงเพลย์กราวด์ซึ่งก็มีเพื่อนๆสมาชิกวงเพลย์กราวด์ติ๊กตุลเก้งรวมถึงเพื่อนพ้องในวงการเอ๊ะจิรากรโน้ตเชิญยิ้มเอซีซั่นไฟว์ฟองเบียร์อาร์เดอะสตาร์นิน่าสุธิตาและอีกมากมายนะคะก็ได้มาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติค่ะ งานนี้คุณพ่อนรงค์ชัยพันธ์ก็ได้ออกมาเปิดเผยเปิดใจนะคะด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบอกว่าได้บอกกับลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายว่าขอให้ไปดีไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องห่วงพ่อพ่ออยู่คนเดียวได้ตอนนี้ทำใจได้แล้วสำหรับด้านคดีความตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนนะคะซึ่งก็น่าจะใช้เวลาเกือบสองเดือนโดยคู่กรณีก็ได้มาร่วมงานแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจมันคืออุบัติเหตุซึ่งก็ให้อภัยแต่ก็อยากให้รับผิดชอบค่าเสียหายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
แต่คนที่ชนชนลูกเราตายนะน่าจะมามารับผิดชอบบ้าง ให้ ให้ตำรวจดำเนินคดีไว้ คุณต้องใช้ชดใช้ชดใช้ค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คุยมาเขา เขาไม่ได้ตั้งใจนะอะไรเงี้ยเออ มันเป็นแบบอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ไอ้เราก็ฟังว่าเขาพูดอย่างนั้นนะ ก็ให้อภัยแต่ต้องมามา พูดใน ตามคดีอะ
เช่นเดียวกับแฟนสาวแอนประภัสสิรินะคะก็ได้เปิดเผยถึงความรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มทำใจได้แล้วเพราะว่าตนเองก็ต้องเข้มแข็งและตั้งสติกับสิ่งที่เจอเพื่อที่จะให้เขาได้เห็นว่าเราอยู่ได้ค่ะ
ยังตกใจอยู่ค่ะ ยังช็อกอยู่ ยังรับไม่ได้อยู่ค่ะ ครั้งสุดท้ายคือเราก็คุยเรื่องธุรกิจครอบครัวของเราด้วยกันค่ะ เพื่อที่เราจะสร้างครอบครัวด้วยกัน อันนี้คือสิ่งสุดท้ายค่ะก็
เพราะปีหน้าจะแต่งงานกันด้วย
ปีนี้จะมาขอค่ะ ปีนี้จะมาขอ ก็คือให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องห่วงทางนี้ แต่ทุกอย่างหนูหนูจัดการต่อให้เองค่ะ
ส่วนด้านเพื่อนๆวงเพลย์กราวด์นะคะก็ได้เปิดใจบอกว่าถือว่าเป็นการมาส่งเพื่อนครั้งสุดท้ายถึงแม้ว่าจะทำใจยากเพราะว่าสำหรับพวกเขานะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมากๆไม่ได้เตรียมใจเอาไว้แต่ก็คิดว่าจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับเพื่อนคนนี้ค่ะ
เป็น เหมือน after shock ของความเสียใจที่มันรุนแรงมากๆครับ มันเป็นภาพที่แบบ เชื่อเอ่อไม่น่าเชื่อที่จะเกิดขึ้นกับพวกเรา ตุ้ยนะครับ ตุ้ยเป็นคนน่ารักกับทุกคนนะฮะ แล้วก็ตุ้ยเป็นที่รักของเพื่อนๆ อยาก สร้างอะไรสักอย่างไว้เป็นที่ระลึก ให้กับพวกเรากับตุ้ยด้วยเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องนั่งคุยกันว่าว่าจะเป็นอะไร
ทางรายการของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะคะ